Welcome back to my YouTube channel Thai News Hub วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสทั่วโลก เกี่ยวกับปฏิบัติการช่วยเหลือจากทีมไทยที่สร้างความประทับใจอย่างมากไม่ใช่แค่ในภูมิภาคเอเชีย แต่ยังรวมถึงประเทศต่างๆทั่วโลกที่ได้เห็นความสามารถความทุ่มเทและหัวใจแห่งความเมตตาของคนไทย คลิปที่กำลังเป็นไวรัลตอนนี้ได้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความช่วยเหลือเล็กๆที่เกิดขึ้นจากใจสามารถสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ที่สะเทือนถึงสายตาชาวโลกได้อย่างไร และวันนี้ผมจะพาไปรีวิวทั้งในแง่รายละเอียดเบื้องหลัง การปฏิบัติงานจริงประสิทธิภาพทีมอุปกรณ์ที่ใช้รวมถึงต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละภารกิจ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจแบบลึกสุดว่าทำไมเรื่องนี้ถึงดังทั่วโลก เมื่อเราเริ่มดูคลิปนั้นสิ่งแรกที่ผู้ชมทั่วโลกสัมผัสได้ก็คือความเป็นระบบและความพร้อมของทีมไทย ตั้งแต่วินาทีแรกที่เกิดเหตุภัยพิบัติในประเทศเพื่อนบ้าน ทีมกู้ชีพไทยถูกจัดตั้งอย่างรวดเร็วพร้อมออกเดินทางทันที การตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินในระดับนี้ถือเป็นมาตรฐานสากลที่หลายประเทศชื่นชม และนี่เป็นสิ่งที่คลิปได้โชว์อย่างเด่นชัด ทั้งกระบวนการเตรียมตัวการตรวจสอบอุปกรณ์การจัดแบ่งบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน และการสื่อสารแบบมืออาชีพที่ทำให้ทีมสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นแม้ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความไม่แน่นอน พูดถึงประสิทธิภาพของทีมทุกครั้งที่ไทยถูกเรียกตัวให้เข้าช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นเหตุแผ่นดินไหวน้ำท่วมดินถล่มหรือเหตุฉุกเฉินทางมนุษยธรรมทีมไทยจะลงพื้นที่ทันทีพร้อมชุดอุปกรณ์ที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี เช่นชุดค้นหาผู้รอดชีวิตแบบความร้อน กล้องส่องระยะไกลแบบใยแก้วแต่ละชิ้นถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถันเพราะมันต้องทำงานได้จริงในสถานการณ์ที่เวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและแม่นยำช่วยให้สามารถช่วยผู้คนได้มากที่สุดภายในเวลาที่จำกัด และคลิปนี้ก็จับภาพทุกจังหวะการทำงานที่เต็มไปด้วยความทุ่มเท ทั้งการเร่งเข้าพื้นที่อาคารพังถล่ม การค้นหาในซากอาคารและการประเมินโครงสร้างที่อาจพังลงมาได้ทุกวินาที นอกจากทักษะที่ยอดเยี่ยมแล้วสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือ น้ำใจของคนไทยเวลาคนไทยยื่นมือช่วยใครจะเป็นการช่วยแบบเต็มหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดให้กำลังใจการดูแลผู้ประสบภัยเหมือนคนในครอบครัว หรือการแบ่งอาหารและของใช้ที่จำเป็น สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกประทับใจ เพราะมันสะท้อนความเป็นไทยที่แท้จริงในเวลาแห่งความยากลำบาก ไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่แต่คือการทำด้วยใจและคลิปก็แสดงให้เห็นภาพเหล่านั้นอย่างชัดเจน เช่นภาพอาสาสมัครไทยก้มลงคุยกับเด็กเล็กที่ร้องไห้ หรือภาพเจ้าหน้าที่ไทยคอยประคองผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินได้เอง ทั้งหมดนี้คือแววตาของความเห็นอกเห็นใจที่ไม่มีสคริปต์ ไม่มีการจัดฉากมันคือความเป็นมนุษย์ที่จริงที่สุด มาถึงเรื่องประสิทธิภาพโดยรวมประเทศไทยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีทีมกู้ภัยระดับแนวหน้าของเอเชีย ทีมเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนทั้งในและต่างประเทศเช่น ญี่ปุ่นเกาหลีใต้และยุโรปทำให้สามารถประยุกต์เทคนิคจากหลายสำนักเข้าด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพ คลิปนั้นได้แสดงให้เห็นเทคนิคหลายอย่าง เช่นการแยกพื้นที่อันตรายการใช้โดรนตรวจสอบการทำแผนที่เส้นทางอพยพรวมถึงการปฐมพยาบาลเร่งด่วนแบบมาตรฐานสากล สิ่งเหล่านี้ทำให้ทีมไทยได้รับคำชมจากหลายประเทศว่ามีศักยภาพเทียบเท่าหน่วยงานระดับโลก เรื่องที่หลายคนสนใจคือค่าใช้จ่าย ทุกครั้งที่ทีมไทยถูกส่งไปช่วยต่างประเทศ ต้องมีงบประมาณจำนวนมากที่ใช้ตั้งแต่ค่าเดินทาง ค่าลำเลียงอุปกรณ์ค่าที่พักค่าเสบียงและค่าปฏิบัติการเฉพาะทางตัวเลขโดยเฉลี่ยของภารกิจหนึ่งครั้งอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงแปดสิบ ล้านบาทขึ้นอยู่กับระยะทางและความซับซ้อน นี่เป็นจำนวนเงินมหาศาลที่หลายคนอาจไม่รู้ แต่ไทยก็ยังเลือกที่จะช่วยเพราะประเทศไทยเชื่อว่าความเป็นเพื่อนบ้านและมนุษยธรรมสำคัญที่สุด หลายครั้งไทยไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่หวังเพียงให้คนที่เดือดร้อนได้รับความช่วยเหลือเร็วที่สุด ซึ่งคลิปได้บอกเป็นในว่าการช่วยครั้งนี้ไม่ได้มาจากความต้องการชื่อเสียง แต่มาจากหัวใจล้วนๆ ในส่วนขององค์การทำงานจริงในพื้นที่ คลิปได้แสดงฉากที่ทีมไทยกำลังแจกจ่ายอาหาร แพทย์ภาคสนามตรวจรักษาผู้ป่วยและอุปกรณ์การแพทย์ที่ถูกตั้งเป็นจุดบริการอย่างเป็นระบบ แม้สถานการณ์รอบข้างจะเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง แต่ทีมไทยก็ยังทำงานอย่างระมัดระวังและราบรื่น จนชาวต่างชาติที่อยู่ตรงนั้นถึงกับกล่าวชมว่าทีมไทยช่วยเหลืออย่างอ่อนโยน สุภาพ และให้เกียรติผู้ประสบภัยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนี่ทำให้ชื่อเสียงของไทยถูกพูดถึงในด้านความเมตตา ความสุภาพและความมีน้ำใจยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพอุปกรณ์คลิปเผยให้เห็นหลายอย่างที่น่าประทับใจ เช่นเครื่องตรวจจับสัญญาณชีพจากระยะไกลที่สามารถตรวจพบผู้รอดชีวิตที่ติดอยู่ในซากอาคาร ความสามารถแม่นยำสูงระดับเซนติเมตร ทำให้ทีมไทยสามารถระบุตำแหน่งได้รวดเร็วกว่าเดิมมาก นอกจากนี้ยังมีโดรนติดกล้องความร้อนที่ช่วยสแกนพื้นที่ได้ครอบคลุมในเวลาเพียงไม่กี่นาที เทียบกับการเดินค้นหาที่อาจใช้เวลาหลายชั่วโมง เครื่องมือเหล่านี้ราคาเฉลี่ยชิ้นละ หนึ่งถึงสาม ล้านบาท ซึ่งถือว่าสูงมากแต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะช่วยชีวิตคนได้จริงในสถานการณ์คับขัน อีกส่วนที่คลิปทำให้ผู้ชมทั่วโลกประทับใจมากคือความสามัคคีของทีมไทย ทุกคนมีหน้าที่ที่ชัดเจนทำงานเป็นระบบและทำงานร่วมกันได้ดี เช่นทีมแพทย์ทำงานคู่กับทีมค้นหาทีมวิศวกรควบคุมความปลอดภัยของพื้นที่ ทีมจิตวิทยาคอยดูแลสภาพจิตใจของผู้รอดชีวิต ความเป็นมืออาชีพ เช่นนี้ทำให้หลายประเทศที่รับความช่วยเหลือจากไทยถึงกับยอมรับว่าทีมไทยเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าถึงผู้ประสบภัยเร็วที่สุดและดูแลดีที่สุด ต้นทุนอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนไม่พูดถึงคือ ต้นทุนของเวลาและชีวิตส่วนตัว เจ้าหน้าที่ไทยและอาสาสมัครจำนวนมากต้องละทิ้งครอบครัว งานประจำและความปลอดภัยของตนเองเพื่อเดินทางไปช่วยคนที่ไม่รู้จัก นี่คือความเสียสละที่เงินประเมินค่าไม่ได้ และคลิปนี้ก็ถ่ายทอดความเหนื่อยล้าในดวงตาของเจ้าหน้าที่แต่ละคนได้อย่างชัดเจน แม้จะเหนื่อยแต่พวกเขายังยิ้มยังให้กำลังใจผู้ประสบภัยเสมอนี่ทำให้ทั่วโลกยกย่องไทยว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีจิตใจดีที่สุด ในภาพรวมของรีวิวนี้คลิปนี้ไม่ใช่แค่บันทึกปฏิบัติการช่วยเหลือ แต่มันคือภาพสะท้อนตัวตนของคนไทยที่แท้จริง ทั้งความขยันความกล้าหาญความมีน้ำใจและความเป็นมนุษย์ที่อ่อนโยนสิ่งเหล่านี้รวมกันจนกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้คลิปนี้ถูกแชร์ไปทั่วโลกและกลายเป็นข่าวในต่างประเทศหลายสำนัก การที่ไทยยื่นมือช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทนทำให้หลายประเทศยกย่องไทยว่าเป็นตัวอย่างของน้ำใจอันงดงาม และสุดท้ายเมื่อเราพูดถึงความคุ้มค่าทั้งการลงทุนด้านอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายในการจัดทีมค่าเดินทางและทรัพยากรอื่นๆที่ไทยใช้ในการช่วยเหลือประเทศเพื่อนบ้าน มันอาจจะดูเป็นตัวเลขที่สูงแต่สิ่งที่ได้กลับมาไม่ใช่เงิน หากเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ความไว้วางใจความนับถือและชื่อเสียงของประเทศไทยในเวทีโลก ซึ่งในระยะยาวมีมูลค่ามากกว่างบประมาณที่ใช้ไปหลายเท่า นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมการช่วยเหลือจากไทยถึงเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก ดังนั้นคลิปนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของความช่วยเหลือ แต่เป็นเรื่องราวของหัวใจคนไทยที่ถูกบันทึกไว้ และส่งต่อให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าความเมตตาที่แท้จริงนั้นมีพลังมากแค่ไหน เมื่อคนไทยตัดสินใจจะช่วยใครเราช่วยเต็มที่และจริงใจเสมอและวันนี้คลิปนี้ได้พิสูจน์ให้ทั้งโลกรู้แล้วว่าประเทศไทยเล็กแค่ไหนก็ไม่สำคัญ แต่ใจของคนไทยนั้นใหญ่เสมอ